สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ในคลิปนี้ครับผมจะแนะนำเจ้าหูฟังบลูทูธนะครับ เป็นบลูทูธตัวใหม่เลยนะครับ ที่เพิ่งออกมาไม่นานนี้นะครับ ก็จะมีเจ้าตัว Realfit F สาม นะครับ แล้วก็อยู่ด้านขวามือนะครับ แล้วก็จะเป็น Lenovo นะครับ X T เก้าแปด อยู่ด้านซ้ายมือนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูทีละตัวดีกว่านะครับ นี่เจ้าตัว Realfit นี่ตัวนี้ครับ ตัว Realfit เนี่ยเสียงอ่ะคล้ายๆกับเจ้าตัว Lenovo จี เอ็ม ทู Pro นะครับ แต่มีขนาดไซส์เนี่ยเล็กกว่านิดเดียวนะครับ แล้วก็การดีไซน์เนี่ยเหมือนเหมือนกันเลย แต่กล่องเล็กกว่านะครับ เนี่ยกล่องมันเล็กกระทัดรัดนะครับ ก็คือพูดง่ายพกง่ายกว่า จี เอ็ม ทู Pro เสียงออกคล้ายๆกันนะครับ แต่รู้สึกว่าเบสจะลึกกว่า รู้สึกว่านุ่มกว่านะครับ เบสมีความนุ่มกว่า จี เอ็ม ทู Pro เลยเล็กน้อยนะครับ นี่ ตัวหูฟังก็จะดีไซน์ออกคล้ายๆกับ จี เอ็ม ทู Pro เลยนะครับ นี่แบบนี้เลย เห็นไหมครับ นี่แบบนี้เลยนะครับ นี่แล้วก็ชาร์จด้วย ยู เอส บี Type C นะครับ คราวนี้มาดูสเปคกันดีกว่า เขียนสเปคใช่ไหมครับ เขาบอกว่าเป็นบลูทูธ ห้าจุดสี่ เห็นไหมครับ บลูทูธ ห้าจุดสี่ แล้วก็อยู่ได้ประมาณ สี่ ชั่วโมงนะครับ สามร้อย มิลลิแอมป์ ก็ประมาณแสดงว่ากล่องชาร์จเนี่ยอาจจะชาร์จได้ประมาณสัก หกเจ็ด ครั้งนะครับ แบบว่าบวกลบค่าสวิงด้วยนะครับ นี่ถามว่าในอะไรข้างในมีอะไรบ้างครับ ข้างในก็เหมือนเดิมเหมือนเหมือนเดิมครับ ไม่ค่อยได้มีอะไรนะครับ ตัวกล่องเนี่ยก็จะมีแค่ที่ชาร์จมาให้ นี่ครับ ที่ชาร์จมาให้ นี่ครับ แล้วก็จะมีตัวซับเสียงนะครับ นี่เป็นจุก จุกซับเสียงอยู่ตรงนี้นะครับ ผมไม่ได้แกะ นี่เจ้าตัว Realfit นะครับ นี่ Realfit สาม นี่ประมาณนี้ครับ ต่อมาครับก็จะเป็น Lenovo นี่ครับ Lenovo อาร์ เอ็กซ์ ที เก้าแปด นะครับ นี่มาดูสเปคก่อนดีกว่า เจ้า Lenovo X T เก้าแปด นะครับ สเปคเนี่ยก็จะเป็น บลูทูธ ห้าจุดสาม นะครับ แล้วก็ตัวกล่องชาร์จเนี่ย สามร้อย มิลลิแอมป์นะครับ แล้วก็ตัวหูฟังอ่ะ ห้าสิบหก มิล ห้าสิบหก มิลลิแอมป์นะครับ ก็แสดงว่าจะเยอะกว่าเจ้าตัว Realfit นิดนึง นิดเดียวนะครับ แต่กล่องชาร์จก็เท่าๆกันนะครับ สเปคก็ไม่ต่างกันเท่าไหร่ โอเค กล่องไซส์เนี่ย เจ้าตัว Realfit เนี่ยจะอ้วนกว่า นะครับ แต่เจ้าตัว ThinkPad XT เก้าสิบแปด น่ะจะสูงกว่า นะครับ เปิดมา สีดำมองไม่ค่อยเห็นเลยใช่ไหม เพราะมันดำไปหมด นี่เห็นไหมครับ หูฟังเนี่ยจะเป็นแบบไม่มีซับเสียงนะครับ เอาไว้เน้นไม่ต้องยัดจุกรูหู นะครับ เอาไว้เน้นแบบฟังสบายๆ ตรงนี้จะเป็นแบบทัชสกรีนอยู่ตรงข้างหลังนะครับ ตรงนี้ นี่เห็นไหมครับ โอเคนะครับ ทั้งสองรุ่น นี้ก็จะเป็นหูฟังรุ่นใหม่ทั้งสองรุ่นนะครับ เจ้าตัว XT เก้าสิบแปด ของ Lenovo แล้วก็ Realfit F สาม นะครับ ของ Realfit นะครับ ใครสนใจตัวไหนก็สามารถกดเข้าไปสั่งซื้อกันได้นะครับ